ตอนนี้เราอยู่ที่มหาสารคามนะคะ จะมาเที่ยววัดพระธาตุนาดูน เนี่ยตอนนี้ก็ ขับรถอยู่นะคะกำลังจะเข้าไปข้างในวัดค่ะ เดี๋ยวเราไปชมข้างในกันเลยนะคะ ตอนนี้พวกเราก็มาถึง วัดพระธาตุนาดูนนะคะ จังหวัดมหาสารคาม มีของ รอบบริเวณ วัดเลยก็ว่าได้เนาะ เยอะมากเลยของ มีที่ตีฆ้องหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวยายตุ๋ยจะพาเดินเข้าไปด้านในไปชม ด้านในนะคะ ขับรถจาก บ้านไผ่มาเลยนะคะ มาชมวัดค่ะ สวยสง่ามากเลยนะคะ องค์พระธาตุ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ยายตุ๋ยอยู่ที่มหาสารคามนะคะ วัดพระธาตุนาดูนค่ะกำลังจะพาไปชมด้านในนะคะว่ามีอะไรบ้าง ตอนนี้ก็ เดินเวียน รอบองค์พระธาตุนะคะ แดดร้อนมากเลยนะคะวันนี้ ตอนนี้แม่กับน้องชายยายตุ๋ยก็ขึ้นไป กราบพระอยู่นะคะ เก่าจ้ะเอาคุณเนี่ย ไหวก่อน ถือไหวบ่ละคนเนี่ย เอา ไป หมดบ่มีหมดแห้งตีเขาเลย ตอนนี้ยายตุ๋ยกำลังจะถ่ายรูปเป็นหุ่นฟางนะคะ หน้าทางเข้าตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆกับหน้ากากยักษ์นะคะ เดี๋ยวจะพาเดินเข้าไปข้างในจะมี หุ่น เยอะแยะไปหมดเลยด้านในนะคะ นี่ เต็มไปหมดเลย หน้ากากยักษ์นะคะ แล้วก็จะมีหุ่นฟางแบบอื่นๆอีกเยอะ ดนตรีเพราะไหมคะ อันนี้อยู่ที่วัดนาดูนนะคะ จังหวัดมหาสารคามนะคะ
แม่ยายตุ๋ยนี่ถูกโฉลกกับสัตว์ทุกชนิดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนก เป็นแมว เป็นหมา นี่ก็เป็นหมาตาบอด มารอกินอาหารจากแม่ยายตุ๋ย
ตอนนี้ก็จะออกจากวัดพระธาตุนาดูนแล้วนะคะ จะมุ่งหน้าไปอีกวัดหนึ่ง อยู่ในจังหวัดมหาสารคามเหมือนกันใช่ไหมกบ อยู่ วัดป่าวังน้ำเย็นอยู่ในมหาสารคามเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวจะไปอีกวัดหนึ่งนะคะ วันนี้แดดก็ร้อนมากนะคะ วันนี้ จอดรถเอาไว้ตรงนู้น เดี๋ยวจะขึ้นรถ เดี๋ยวจะพากราบไหว้พระธาตุอีกครั้งหนึ่งก่อนจะ ออกจากบริเวณวัดนะคะ ที่นี่จะมีค้องเยอะมากเลยนะคะ ค้องจะรอบเลยนะคะ เนี่ย จะรอบกำแพงวงกลมนะคะ ก็ใครจะตีค้องตี กลองก็ตีได้นะคะ เนี่ย ยาวไปเลยค่ะ นู่น ตามรั้วนะคะ มีแต่ค้องทั้งนั้นเลย ใครที่ยังไม่เคยมากราบไหว้พระธาตุนาดูนก็มานะคะ มากราบไหว้พระบรมสารีริกธาตุนะคะ
ตอนนี้เราก็เดินรอบ วัดพระธาตุนาดูนแล้วนะคะ แล้วก็ได้ไปกราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุนะคะ แล้วก็ได้เดินรอบ องค์พระธาตุนะคะ แล้วก็ได้ไป ตีฆ้องตีกลองนะคะ ยายตุ๋ยคิดว่าช่วงนี้วัดกำลังมีการบูรณะนะคะ เพราะว่ามีการก่อสร้างอะไรอีกเยอะแยะมากมาย ใครที่ยังไม่เคยมาก็มา กราบไหว้สักการะได้นะคะ หลังจากออกจากวัดพระธาตุนาดูนนะคะยายตุ๋ยก็จะมุ่งหน้าไปที่วัด ป่าวังน้ำเย็นนะคะ ซึ่งอยู่ในจังหวัดมหาสารคามเหมือนกันนะคะ ตอนนี้พวกเราก็มาถึงวัดป่าวังน้ำเย็นนะคะ และได้สอบถามกับ คนที่เข้ามาในวัดนี้นะคะ เขาบอกว่าวันนี้มีงานนะคะ ในวัดมีความสวยงามมากๆเลยยายตุ๋ยก็มีประวัติพอสังเขปจะมาเล่าให้ฟังนะคะ วัดป่าวังน้ำเย็นหรือวัดพุทธวนาราม ได้รับการคัดเลือกโหวตจากเสียงของนักท่องเที่ยวทั่วไทย ให้กลายเป็นหนึ่งใน 25 แหล่งท่องเที่ยว Unseen New Chapter ในปี 2023 จากทางททท.ซึ่งด้วยเหตุนี้จึงทำให้จังหวัดมหาสารคาม ซึ่งแต่เดิมเคยเป็นเมืองรอง เป็นเมืองทางผ่าน กลายเป็นสถานที่ที่มีความคึกคักขึ้นมาจากการท่องเที่ยว โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเยือนวัดป่าวังน้ำเย็นแห่งนี้ วัดป่าวังน้ำเย็น จังหวัดมหาสารคาม ถูกสร้างขึ้นโดยพระอาจารย์สุริยันโคสปัญโย เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่คำพันธ์โคสปัญโย เกจิอาจารย์ที่เป็นที่เคารพสักการะของชาวอีสาน โดยสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2549 ในปัจจุบันวัดป่าวังน้ำเย็นจังหวัดมหาสารคาม ได้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวหลักของจังหวัดมหาสารคามไปแล้ว โดยพระอาจารย์สุริยันโคสปัญโย ได้ทำนุบำรุงและพัฒนาวัดนี้ให้มีความสวยงามตระการตาด้วยศิลปะไม้ที่หาชมได้ยาก พร้อมทั้งมีไฮไลท์หลักคือพระอุโบสถไม้ตะเคียนทองทั้งหลังที่มีความใหญ่โตที่สุดในโลก สร้างจากไม้ตะเคียนทองแท้ทั้งหลัง พร้อมกับเสาไม้ตะเคียนทองขนาดใหญ่ถึง 32 ต้น โดยด้านในของอุโบสถไม้สักทองนี้จะเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูป ปางนาคปรก และสลักจากไม้สักทองทั้งองค์ ซึ่งมีความวิจิตรงดงามเป็นอย่างยิ่ง นอกจากนี้ภายในวัดป่าวังน้ำเย็นยังเป็นที่ประดิษฐานพระเจดีย์ศรีมหาสารคาม เจดีย์สีทองขนาดใหญ่ที่เป็นที่เคารพบูชาของชาวมหาสารคาม หากใครมีโอกาสได้มาเที่ยวต้องมาสักการะในจุดนี้กันด้วยนะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลค่ะ อีกทั้งยังมีปราสาทสามฤดูที่สร้างจากไม้ทั้งหลัง ประดิษฐานพระแม่ธรณีและพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ไว้ด้านใน เขาพูดกันนะคะว่าในปราสาทไม้ทั้งหลังนี้ ถ้าใครได้เข้าไปข้างใน จะมีความรู้สึกว่าขลังจริงๆค่ะ และทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ ก็คือความยิ่งใหญ่อลังการของวัดป่าวังน้ำเย็น ด้วยความสวยงามวิจิตรการตาภายในวัดนี้นะคะ ทำให้ที่นี่นะคะถูกยกให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว Unseen New Chapter อย่างไม่น่าแปลกใจหากมีโอกาสสักครั้งในชีวิตลองแวะมาชมกันนะคะ ขอบคุณข้อมูลวัดป่าวังน้ำเย็น มหาสารคาม ที่ตั้งนะคะ 171 ตำบลเกิ้ง อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคามนะคะ และคืนนี้นะคะยายตุ๋ยและแม่กับน้องชายก็ได้อยู่ชมพิธีบวงสรวงจนเกือบจะเสร็จพิธีเลยนะคะ ถือว่าเกือบ 100% เลยก็ว่าได้ และกลับบ้านเกือบ 5 ทุ่มเลยค่ะ หลังจากคลิปทำบุญที่จังหวัดมหาสารคามนะคะ ยายตุ๋ยก็ได้ไปทำบุญที่จังหวัดขอนแก่น ซึ่งเป็นวัดอีกวัดหนึ่งที่สวยงามมากๆเลย อย่าลืมติดตามชมนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ